ครับผมมื้อนี้วันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคมครับผมขณะนี้เวลา 15 นาฬิกา ตะวันได้เดินทางมาทำบัตรประชาชนใหม่ที่สำนักงานเขตบางพลัดผมมาเห็นสวนดอกไม้แต่ว่าบัตรประชาชนก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าที่นี่ตะวันเห็น ดอกไม้สวยๆงามๆครับผมก็เลยอยากนำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม นี่คือ อาคารสำนักงาน เขตบางพลัดวสันต์ครับผม ตะวันถ่ายบัตรเรียบร้อยแล้วจะเดินทางออกมาขึ้นรถกลับบ้านครับสองบัดนี้ครับผม ครับ เจ้าหน้าที่ก็บริการดีดีครับผมนี่ ดอกไม้ก็ ทางเข้าสำนักงาน ตรงหน้าอาคารเมื่อกี้ผมก็ เห็นวิวทิวทัศน์งามๆสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆ เก็บบรรยากาศช่วงบ่าย 3นำมาฝากท่านผู้ชมครับผม นี่ก็เป็น กระถางต้นไม้เฟื่องฟ้าหน้าบ้านครับผม บนหน้าบ้านครับเฟื่องฟ้าหน้าสำนักงานเขตบางพลัดครับ เลยอยากนำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันสำหรับ ว่าอื่นไกลหรอกครับพี่น้องครับ สำนักงานเขตบางพลัดเขาเจ้าตกแต่ง ภูมิทัศน์ บรรยากาศแล้วไอ้ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าเสาธงเหรอครับผม นะครับนี่ บริเวณหน้าเสาธง ครับผม ประดับประดา สวยงามครับผม ประดับประดา บริเวณภูมิทัศน์รอบสำนักงานเลยสวยงามเลยทีเดียวครับผม ครับ ตะวันก็เลยว่า ก็น่าไหนๆก็ได้มาเรานำบรรยากาศหน้าสำนักงาน เขตนำมาฝากท่านผู้ชม ก็น่าว่าสนุก มันเป็นสถานที่ราชการครับผม สถานที่ราชการ ครับแต่ว่านก็สิเดินทางกลับแล้ว เดินทางออกมาสู่ถนนภายนอกแล้วครับผม นี่ครับบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์แถวบางพลัด นี่ครับสำนักงานเขต สำนักงานเขตบางพลัด ครับ บริเวณสำนักงานเขตบางพลัดครับผม อยู่ริมบริเวณถนน บางพลัด เอ้ยบ่แม่นถนนจรัญสนิทวงศ์ครับผม อยู่ตรงเชิงทางเชิงสะพานลอยทางขึ้น สถานีรถไฟฟ้า MRT บางพลัดนี่ครับ สถานี MRT ครับผม นี่มุ่งหน้ามาจากสี่แยกบางพลัดผม มุ่งหน้ามาจากสี่แยกบางพลัด จะมุ่งหน้าไปสะพานพระราม 7จากนี้ไปสะพานพระราม 7ก็ประมาณ2 กิโลครับผม2 กิโลถึงวังสว่าง ถึงวังสว่างก็ประมาณ3 กิโลครับ ถึงที่พักครับ นี่ครับเป็นภาพ หน้าอาคารสำนักงาน เขตบางพลัดครับผมมาถ่ายบัตรประชาชน ครับผมที่นี่ตะวันจะเดินทางกลับ อยู่ตรงริมคลองบางพระครูครับ บางพระครูครับ มันอยู่ช่วงจรัญสนิทวงศ์ซอยที่78ฝั่งตรงข้ามครับผม จรัญสนิทวงศ์ซอยที่78ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับผม อันนี้ก็เป็น ป้ายปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ผ่านมาครับผม พัฒนาคลองว่าซั่น เบิ่งครับ เพิ่นพัฒนาคลองเพิ่นได้ สะอาดสะอ้านดีครับ นี่คลองข้างสำนักงานบางพลัด มีการวาดรูปช่วงนี้ช่วง บรรยากาศในลำคลองก็ถูกจังหวะ พอดีพอดีบังเอิญน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลง ช่วงเวลาน้ำลดครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับเนี่ยน้ำเริ่มไหลเข้ามาแล้วนั่นนะ น้ำเจ้าพระยาเริ่มไหลเข้ามาแล้วน้ำช่วงเช้าๆมหาสายนี่ก็ลด น้ำลดลงครับที่นี่ก็น้ำเริ่มเข้ามาแล้วน้ำเริ่มไหลเข้ามา แล้วนี่ครับคลองข้างสำนักงานบางพลัดครับผมนะเดินหน้าไปเรื่อยๆ ครับ นี่คือบริเวณ คลองบางพลัดครับผม คลองบางพระครูครับเบ้าผิดครับ เดินทางไปอีกจักหน่อยก็จบคลิปครับ บริเวณปากซอยจรัญสนิทวงศ์ซอยที่ 83/1 ครับผมถ้าฟังตรงข้ามกันกับเป็นซอย 78 จรัญสนิทวงศ์ครับผม ครับ ครับ ซอยจะนะครับซอยจรัญสนิทวงศ์ซอย 83/1 ครับผม ถ้าอยู่ตรงข้ามกันก็ฟังตรงข้ามกันก็เป็นซอยจรัญ80 70เดี๋ยวครับ70 76ครับเอ้ย78ครับ ฟังตรงข้ามกันก็เป็นซอยจรัญ78ครับผม ครับ นี่คือฟังตรงข้าม สำหรับเดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นซอย83จรัญสนิทวงศ์83ครับผม เดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นจรัญสนิทวงศ์83ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตะวันพาเราก็อำลาไฟจากเนาะครับเนาะ ครับผมไอ้บรรยากาศ เดินทางมาถ่ายบัตรไม่ซื้อหรอกผม ครับสำหรับคลิปนี้อำลาไฟจากพอกันไหมในคลิปหน้าเด้อครับผมท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ